ดีครับคาร์ไบรท์ โปรดักส์รีวิวสวยๆอีกคันหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นหุ้มเบาะแบบสวมนะครับ คันนี้เป็น Toyota นะครับ FORTUNER LEADER นะครับ FORTUNER LEADER นี่รุ่นตัวเบาะเป็นตัวผ้านะครับ แต่ว่ากรณีที่ลูกค้าที่เป็นตัว เบาะหนังก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้แต่ว่าตัวนี้เป็นเบาะผ้า มาที่ร้านทำหุ้มเบาะแบบสวม ตัดใหม่ตรงรุ่น อันนี้งานเสร็จแล้วนะครับรถคันนี้ทำทั้ง 3 ตอนทำหุ้มเบาะแล้วก็ทำปูพื้นด้วยนะครับ นี่คือหุ้มเบาะแบบสวมนะครับ เห็นไหมครับ ผมถ่ายให้ดูข้างหลังเสร็จแล้วเราไปดูงานข้างหน้าชัดๆกันนะครับ นี่ดูจากฝั่งนี้นะครับ ผมถ่ายให้ดูตั้งแต่หัวหมอนนี่ ตัวนี้หนังสีดำนะครับ ไล่ขึ้นมานะครับนี่นะเราใช้ด้ายไนล่อนในการเย็บเบอร์หนาๆใหญ่ๆ ด้ายไนล่อนนี่เป็นด้ายที่ใช้สำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะนะครับ นี่นะฮะ นะครับ เพราะว่าถ้าบางเจ้าเนี่ยนะฮะทั่วๆไปเขาจะใช้ประหยัดกันเขาใช้ด้ายสปัน แต่ของเรานี่นะฮะเรารับประกันปีแตกให้ 3 ปีเราเลยใช้ด้ายไนล่อนเบอร์หนาๆด้านหน้าสัมผัสนี่นะครับ เราก็ใช้เป็น ลามิเนตนะครับ คือการลามิเนตคือการรีดด้วยความร้อนลงไประหว่างฟองน้ำและก็ผ้าทีคอร์ดหน้าสัมผัสนี่ปลายนิ้วผมนี่ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่ นะฮะ สวยๆแบบนี้เนียนๆแบบนี้นะครับ เราพยายามทำให้ดีที่สุดสำหรับคุ้มค่ากับเงินท่านมากที่สุดนะครับนี่ข้างหลังทำกระเป๋าสองข้างนะแล้วก็ทำให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนี่ฮะ ผ้าทีคอร์ดข้างหลังนะครับ หนังจะเป็นตัวลามิเนตมีหนังตัวหนา1มิลมีฟองน้ำ5มิลและก็มีผ้าทีคอร์ดรวมทั้งหมด3ชั้นนะครับนะตรงหน้าสัมผัสนี่ทั้งหมดเลย3ชั้นแบบไหนดูตัวอย่างงานนะครับ นี่คือตัวอย่างหนังนะฮะของทางร้านเราเห็นไหมฮะหลายๆสีนี่เราเป็นโรงงานเย็บโดยตรงดูความหนาของหนังนะครับ ผมหยิบตัวไหนมาก็ได้เห็นไหมครับนี่ตัวหนา1มิลเต็มแล้วก็มีฟองน้ำ5มิลและมีผ้าทีคอร์ด พอทางร้านเรานะครับใช้1มิลเต็มเนี่ยความหนา บางเจ้าเขาก็ใช้ตัว 0.7 0.8 แล้วก็บอกว่า1มิลก็มีกันเยอะแยะเลยนะครับแต่ถ้าผมเชี้เห็นแบบนี้นะฮะค่ามาตรฐานของงานมันจะต้องมีนะครับนี่ ลามิเนตคืออะไรคือการรีดด้วยความร้อนลงไปนะครับ ฟองน้ำมีหลายเกรดแต่เราใช้เกรด A นะครับเพราะว่ามันจะไม่ยุ่ยง่ายนะหนา5มิลนะครับมาตรฐานนะครับถ้าเป็นพวกบางๆก็เป็น3มิล2มิลนะฮะบางคนนะเอา3มิลนะมาบอก5มิลเพราะว่า5มิลก็ไปบอก6มิลก็มีเยอะแยะเลยแต่ว่าถ้าเป็นงานมาตรฐานแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับแล้วก็เป็น รีดด้วยความร้อนนะครับลามิเนตด้วยเป็นผ้า T-cord ลงไปผ้า T-cord ทำหน้าที่อะไรดูครับนี่ผ้าตาข่ายอย่างนี้ทำหน้าที่รับแรงซับผมเอาเล็บขูดเนี่ยมันจะไม่ ยุ่ยขุยเหมือนพวก หนังที่เป็นผ้าที่เขาเคลือบด้วยสปันนะครับสปันคือพวกกลุ่มผ้าฝ้ายแต่นี่คือ ได้ไนล่อนนะครับหนังตัวนี้ได้เย็บเนี่ยฮะได้ที่ว่าเอามาทอเนี่ยเป็นตัวไนล่อนฉะนั้นจะเหนียวและก็ทนเนี่ยอย่างที่เล็บผมสัมผัสให้ดูนะฮะฉะนั้นท่านไม่ต้องห่วงเลยนะครับที่จะปริแตกเรากล้ารับประกันให้ท่านถึง3ปีนะครับนี่คือผลงานของทางร้านเรานะครับฮะดูตัวหลังนะครับคันนี้สีดำนะแล้วก็สลับด้วยสีแดงแดงตัวนี้เป็นแดงมะเหมี่ยวนะครับสีแดงมะเหมี่ยวหรือว่าแดงเข้มๆนิดนึงถ้าต้องการอ่อนกว่านี้ก็เป็นไวน์แดงแต่ว่าลูกค้าเลือกตัวนี้เนี่ยนะครับมันเข้ากับบรรยากาศรถนะฮะดูภาพรวมนะครับออกสปอร์ตนิดๆนะฮะนี่สวยงามอย่างนี้ตรงกลางเราก็ทำเท้าแขน นะฮะทำเป็นตัวสวมนะครับตัวนี้ถอดออกได้แล้วเราทำที่ดึงไว้อย่างนี้เห็นไหมครับแล้วดึงออกมาปึ๊บนี่ใช้งานได้เหมือนเดิมนี่เห็นไหมฮะตอนนี้เราเจาะช่องนี่อย่างนี้นะแล้วก็ปิดกลับลงไปนะครับอย่างนี้ ยัดลงไปลงได้เหมือนเดิมหมดทุกอย่างนะครับตัวนี้เราก็สามารถปรับเบาะนะครับเปิดไปยังข้างหลังนะฮะนี่ให้ดูนะครับเปิดไปยังข้างหลังฟืบขึ้นไปนะเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูฝั่งนี้ก็เปิดได้เหมือนกัน นะครับ นี่อย่างนี้นะฮะก็สามารถที่จะปรับปึ๊บ เห็นไหมครับ นี่ปูพื้นเราก็เรียบร้อยเห็นไหมฮะตัวหลังนี่เป็นอย่างนี้เลยนะครับแยกหัวหมอนนะ แยกงานระหว่าง2ชิ้นนะครับนี่เห็นเบาะนี่ก็สามารถพับเก็บได้พับยังไงเดี๋ยวให้ช่างพับเปิดให้ดูนะครับนี่เห็นไหมฮะข้างหลังนี่ด้านหลังนี่เราปิดเป็นหนังเลยนะครับท่านไม่จำเป็นจะต้องอะไรแล้วนะฮะเพราะว่าหนังนี่เราช่วยกันให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับนะแล้วก็สามารถพับกลับคืนฟึบนี่เห็นไหมฮะตัวดึงปึ๊บนี่ปิดเก็บเรียบร้อยเลยอย่างนี้เลยเห็นไหมฮะ นี่ครับเราออกแบบมานะฮะให้ท่านใช้งานได้นะฮะเมื่อเป็นมาตรฐานเดิมเห็นไหมครับได้ทั้งสองฝั่งนะครับนี่ฝั่งซ้ายก็ได้ฝั่งขวาก็ได้นะพอเสร็จแล้วเราก็กลับคืนอย่างเดิมได้หมดนะครับนี่ นะฮะ นี่แล้วก็นี่เอาใส่กลับคืนอย่างเดิมนะตัวล็อกนะครับ อย่างนี้นะฮะให้ท่านสบายใจได้เอ๊ะใส่หุ้มเบาะงานของทางร้านเรานี่เราสามารถ ใช้งานอย่างเดิมได้ไหมดูกันครับเรียบร้อยอย่างเดิมหมดทุกอย่าง นะครับ Toyota Fortuner นะฮะ นะไม่ว่าจะเป็นตัว Leader นะครับหรือว่าจะเป็นตัวนี้นะครับตัว Leader นี่ผมถ่ายให้ดู หรือว่าเป็นตัว Legend อีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นตัวเบาะหนังกับตัวเบาะเท่ากันต่างในเรื่องของสเปคของที่ใช้นะครับ ว่าจะเป็นผ้าหรือเป็นหนัง แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้ นะ ท่านไม่ต้องกลัวเรื่องคราบดำๆด่างๆนะครับ นี่มาเราจัดการให้เสร็จเลยเห็นไหมครับคันนี้มาพร้อมกับปูพื้นนี่ปูพื้นทั้งหมด3ตอนเลยด้านหลังเห็นไหมครับนะเราดีไซน์งานมาลงรูปแบบหมดเลย แถมด้วยเส้นใยนะเส้นใยเสริมนี่มาดูฝั่งนี้ครับเส้นใยเสริม นี่ ปูพื้นมีมากมายหลายยี่ห้อนะครับ แต่ว่าหนังของคาร์ไบเรานี่ใช้เกรดเดียวกับตัวทำเบาะฉะนั้นทน นะครับ มาพร้อมกับตัวไวนิลเสริมเนี่ยนะฮะสามารถถอดมาล้างได้นะครับนี่ให้น้องก็ถอดมาดูนะครับนี่เวลาเราเลอะปุ๊บไม่จำเป็นต้องถอดทั้งหมดเลย เราถอดแค่ส่วนที่มาเสริม ตัวนี้เขาเรียกว่าเส้นใยไวนิลนะครับเกรด A ตัวหนานี่เห็นไหมครับ ตัวหนาเป็นอย่างนี้นะด้ายที่เย็บเราก็ใช้ด้ายเกรดเดียวกับตัวทำเบาะเลย หนาทนทนดูนี่ครับนี่ปลายเล็บผมนี่นะครับทนทนฉีดน้ำได้อะไรได้ นี่ข้างในก็เหมือนกันนะครับ ดูการเก็บงานดูความเรียบร้อยของเรานะครับ เป็นอย่างนี้ นะมาตรฐานนะฮะไม่ใช่เราทำและผ่านผ่านผ่านไปไม่ใช่ เราอาชีพทำเบาะทำปูพื้นโดยตรงนะท่านไม่ต้องห่วงนะครับนะเรา บริการให้ท่านคุ้มค่าเงินแน่นอนนะครับ งานตัดเย็บเราก็ทำให้ท่านคุ้มค่าเงินนะครับ ชอบสีไหนมาที่ร้านนี้เลือกสีแล้วก็รอรับกันได้เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ 3-4 ชั่วโมงเราทำเสร็จ แต่ถ้าท่านไม่อยากรอนะครับ สั่งไว้ก่อนมาถึงใส่เลยนะฮะเราใช้เวลาติดตั้งก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆเราก็สามารถทำเสร็จ ฝีมือเราก็ออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้ สีเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ ร้านอยู่ที่ลาดพร้าว 124 ซอยย่อยซอย 9 นี่ เราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะครับ เราเย็บโดย ฝีมือคนไทยล้วนๆนะครับที่นี่นะฮะแล้วก็เราทำมามากกว่า 30 ปีนะครับ ส่งงานรุ่นต่อรุ่นไปยังอีกรุ่นหลังแล้วนะครับ ชอบสีไหนนะติดต่อมาได้เลยนะครับ 0917099960 0917099960 นะครับหรือว่าทาง Line แอดนะครับมีแอดนำหน้า CAR99 นะมีแอดนำหน้า CAR99 นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ